นี่ตัวเป้งๆแบบนี้เลย เนื้อแบบ อื้อหือไม่ต้องพูดถึงพี่น้อง เนื้อหลาย นี่ อืมกินพุงก่อน กินพุง ซดน้ำอีกทีนะ โอ้โห อืม อืมแซ่บพี่น้อง
คำภาทำไร
ต้ม ต้มโคล้ง กระคั่วพริกคั่วคั่วนี่นี่เกลือสมุนไพรให้มันหอมๆก่อนใส่ตะไคร้ข่าตะไคร้ใส่ลงไปนี่ หอมแดง
อืมมันต้องคั่วก่อนใช่ไหม
ใช่คั่วมันจะได้หอมกระเทียมใบมะ ใบมะกรูด นี่เราจะมาคั่ว คั่วให้มันหอมๆแล้วค่อยไปต้มพริกแห้ง คั่ว นี่เอาแค่ประมาณนี้จ้า แล้วก็ตักพริกออกบางส่วนนะไปตำ ใส่น้ำลงไป มะขามเปียก
ใช้ไฟแรงนะครับเด้อรอยน้ำเดือดแล้วเราค่อยใส่ปลาย่างลงไปครับผม
อ่าน้ำเดือดแล้วถึงคิวพระเอกของเราแล้วปลาย่างรมควันโอ้ใหญ่ ปลาใหญ่ใส่ลงไปค่ะ จะใส่ไปทั้งตัวเลยนะคะให้เขาค่อยๆเปื่อย เพิ่มความนัวด้วยปลาร้าแม่ผัวฉันเองค่ะฉันก็จะใส่เข้าไปหนึ่ง ทัพพีเต็มๆเลยนะคะแซ่บนัวแน่นอนแม่ผัวฉันบอกมานี่ฉันก็ไม่เชื่อฉันก็จะใส่อีกนิดนึง <laughs> ปรุงรสด้วยผงนัวสูตรสองใส่ลงไป อันนี้ก็ผงนัวสูตรหนึ่งใส่ลงไป นี่คนให้เข้ากันครับพี่น้องนี่กดลงไปกดลงไปให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้ออุ้ยหอมปลาร้าแล้วอืมชิมกันนะ อืม โอ้พี่น้องโอ้แซ่บแซ่บปลาร้านัวมาก โอ้ย ตามด้วยมะเขือเทศจากสวนแม่ผัวฉันเองนี่ใส่ลงไป ลูกตะปุตะปิตะมุตะมิมากเลยนี่ฉันก็จะใส่ไปสวยงาม ใส่พริกตำลงไปค่ะนี่ เพิ่มความเผ็ด อืมให้ด้วยกะเพราของเราหอมๆ พร้อมเสิร์ฟจ้า เปื่อยๆเลย สวัสดีค่ะวันนี้ได้ต้มโคล้งปลาช่อนนา ย่างพี่น้องมาจ้าแซ่บๆน้ำกันค่ะชิมน้ำก่อน โอ้ยพี่น้อง อืม จี๊ดจ๊าดขนาดเลย นี่ตัวเป้งๆแบบนี้เลย เนื้อแบบอืมไม่ต้องพูดถึงพี่น้องเนื้อหลาย นี่ อืมกินพุงก่อน กินพุง ซดน้ำอีกทีนะ โอ้โห อืม อืมแซ่บพี่น้อง อืม อันปลาหน้าที่เราไอ้รมควันไว้พี่น้องย่างรมควันไว้มื้อนี้เอามาต้มโคล้งแล้วเอ้ย มีกังปาดเบิ่งเนื้อ อืม อืม โอ้มีแห้งขนาด อืมแซ่บพี่น้อง กินกับข้าวเหนียว อืม อืม ไข่เต่า <laughs> มะเขือเทศ อืม เพิ่มความเปรี้ยว แซ่บ อืม อืม ของแซ่บมองนี่พี่น้องเนื้อแบบบาดเบิ่ง อืม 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 ข้าวเหนียว อืม เปื่อยๆเลยนี่ อืม อืม โอ้ อืม ปลาช่อนนาต้มโคล้งพี่น้องอืม อืม ใส่มะเขือเทศ โรยใบกะเพราหอม อืม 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 โอ้ แก้มแก้ม อืม อืมไอชอบกินมะเขือเทศต้มพี่น้องแซ่บ อืม โอ้ อืม อืมเนื้อแบบ อืม โอ้ย